สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมวัฒนาตะจงครับ
ครับวันนี้มาหยังเนี่ย
เก็บเชียงหาอย่าง ยามค่ายยาม
หอย
โอ้ยหนาวครับพี่น้อง
ค่ายนี่
เศร้าๆครับบรรยากาศเศร้าๆเนาะ
โอ้หนาว
เบิ่งว่าสิได้จากตัวครับผม ตอนเช้า เมื่อคืนนี้ได้หลายครับผม10 กว่าตัว ยังไม่กระตานะเทียบ
ฮะ
อะไรนะตะกร้า
หอยครับ
เทียบที่หอยครับผม โอ้ย หนาวเมียถือว่า ครับข้าเจ้ายังมาเพียงไหนครับผมที่ท่วมหัวแล้วครับผม
นี่พ่อแล้วครับนี่
โอ
พี่น้อง้ แต้มแรกครับนี่
นี่ครับโอ้แผลแรกครับผม นี่แหละครับหมานแรก มัน ใส่ไว้แต่มือ
น้อง
ใส่ไว้ตั้งแต่เขามาหอดผมเนาะ
ปลานิ่นครับ ปลานิ่นเนี่ย
ได้แล้วครับ
จะชื่อตามคลิปแหละครับเพราะว่าก็ที่ใจมันคือว่าปลานิ่นน่ะมันมีที่มาที่ไปนะครับ
มีที่มามันเป็นยังไง
มันจะมีแผงน้ำนี่ครับรุ่นนี้มันจะปักมือคนนะครับพอปักมือคนคนก็จะคนว่า
โอ้ย
นี่แน่ว่าสันว่า
นี่แน่เลย
นี่แน่เลยนั่นเห็นว่านี่แน่อีดี
เนี่ย
ก็เลยได้ซื้อว่าปลานิ่นมาตลอดนะครับ
นี่แน่
เออ
ยกหน้าย้ายน้ำ
ครับบรรยากาศ นี่ครับเก่งไอ้พระอาทิตย์กำลังขึ้นเนาะ
โอ้ ได้ซื้อว่า
บรรยากาศเช้า
ปลานิ่นครับนิ่นแน่
วิถีอีสานครับทำมาหากินจังสิล่ะพี่น้องเอ้ย มากางเต็นท์อยู่เขื่อนนะครับอยู่เพชรบุรีตอนนี้นะครับผม
เขื่อนแม่ประจัน
เขื่อนแม่ประจัน
คือ หนองยาป้อง จังหวัดเพชรบุรี
เทียบตัวใหญ่บังกล้องไปเนาะ คิดซ้ายหน่อย
คือ
เดี๋ยวถ่าย นี่ครับบรรยากาศเนาะโอ้ได้บรรยากาศขนาดพี่น้อง
ได้เลยอู้
เย็นอีเก่งครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับผม
ดูผิวน้ำนี่สิ
เอละ
เปลี่ยนนี่ก็เปลี่ยนขึ้นเนาะ
น้ำเลิกเยอะพี่น้องมันก็จะเจอบ้าง เอ้ยนะ
เด็กก็สูง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเพียงเอกนะพี่น้อง
กิ่งไม้กิ่งไม้
เพียงเอกนะครับผมยิงยืดได้ไหนเพียงเอกนี่ โอ้ย
ลอยโคโล
โอ้ยครับ เอา
มันนึก
ผมก็ได้ตัวเดียวครับผม
รอคอย
อันนี้จากไอ้ ประมาณจากเท่าไหร่เนี่ยยาววะ
ต้นไม้พุ่นละ ต้นไม้ไกลพุ่นละ
นี่ครับห้อยมันหลุดครับผมพี่น้อง
เมื่อคืนมีปลาใหญ่ตัวนึง
ไอ้สวบตัวครับ
กินปลาหน่อยเนาะ
ปลาโดกินเบิด ปลากดเลยที่หัวครับผม
ปรากฏว่าเรือ
กดว่าเรือแต่หัว
นะครับขาดเบิดครับผม <coughs> โอ้ยปลาดูเนาะ ปลาดูมากิน นี่แหละครับโอ้ขาดเบิดมันนี่เลยครับผม
นี่ไงเริ่มต่ำลงเรื่อยๆแล้วน้ำ
เนี่ยห้อยรถนี่ครับนี่
นี่พี่น้อง
ห้อยรถนะครับ
นี่แหละครับ
นี่ติดมือเหงือกมันอยู่ห้อยรถ
เอ้ยตรงนี้มีหอย
ไหน
ใช้เท้าคีบก่อน
นั่น
ตัวมันใหญ่
นั่นนั่นนั่นบ่น่ะ
ฮะ
เห็นแล้วน่ะ ถือก็ปึ๊บโอ้ย
อ๋อนี่นะนี่ครับห้อยมันฉีกมันขึ้นนี่
หอยตาย
ครับมาเบิ่งนี่หลักฐานนี่ ข่าวมองผมบักใหญ่นี่มันเกือบขาดครั้งนี่ นี่ห้อยมันฉีกมันขึ้นนะครับนี่ เบิ่งนะครับนี่
ครับมองใหม่ๆพี่น้อง
ห้อยมันฉีกมันขึ้นนะครับ กินปลาหน่อยครับ
ปลาโดธรรมดาเลยพี่น้อง
เย้
กินปลานี้
โอ้เย้
กัดขาดบัดแต่หาง
โอ้โหไม่ใช่ละ
โอ้โอ้
โอ้ไฟ พี่น้องเอ้ย
มันไงวะ โอ้โคตรพ่อโคตรแม่หอยพี่น้องพุ่นน่ะ
โอ้โห
โอ้
คักคักคัก
ไม่ได้ปลาหอย10 โลนี่ก็โอเคอยู่พี่น้อง ได้10 โลนี่ก็โอ้
โอ้
เป็นบ่มี
จีอร่อย จีอร่อย
หาอยู่หากินยากเลยครับ
ยามันหลายเนาะ
เดิน
สารเคมีมันหลาย โอ้พี่น้องนี่ไม่ได้ตัวเดียวเนาะผมลงมานำ
เดี๋ยวกระโดด
โอ้ขาดเบิดพี่น้องเลย
สู้สู้
เออ
สู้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 
ยังครับได้แผลเดียวครับผม เดี๋ยว บกระตุกเลย
นี่ดิโอ้ปลาทูพี่น้อง
โอ้ ปลาทูครับเรียกปลา
โอ้ปลาท
เช้านี้ได้ปลาทูครับ
ทูครับ โอ้
ู
โอ้
มันดีครับผม
แท้
ปลาทูของแท้ครับนี่
โอ้
ปลาทูอีเดีย
โอ้วัฒนมันดีครับผม ไข่ใส่โอ้พี่น้อง ปลาทูครับผมสองตัวเลยครับ ไอ้ปลานิ่นโมแมนนี่ปลาทูนะครับเนี่ย
นี่เขาเอิ้นปลาทูครับ
เก็บหลุด มันเก็บหลุดแล้วครับ
เดี๋ยวระวังจะกระโดดนะเทปนะ
ที่เก็บปลานิ่นนี่แหละครับพี่น้อง ปวดถืออากาศเย็นมาเลย โอ้โห เบิ่งเอาพี่น้อง
ปลาสูบตีปลาหน่อยในป่า ปลากระสูบปลากระสูบ
ดิ้นดิ้น
เนาะเอามาลุ้นครับผมได้3แผลครับผม
สามแผลแล้ว
โอ้ งานที่2นะครับมองเดียวเลย โอ้หอยมันหลุดนี่
ใช่หรอ จริงๆได้อยู่
ซีรี
เอ๊ะ
3ตัวก็รอครับพี่น้อง น้อยหลุดตัวน้อยขาด ขาด
มองจี ถือมาบ่ได้ตั้งใจเลย พันกันหมดเลย
โอ้ขาดไป
บริการ พันกัน
น้ำเริ่มต่ำลงแล้ว
ว่านคืนมันแห้งเลย ตามจังสีมันเป็นอย่างแบบมันอยู่ในคืน ถึงไม่ได้นี่ พันเป็นเปียกเลย
มันคือพันธุ์เสียงดิ
เปลี่ยนว่านเนี่ยเปลี่ยนจากตีนม่องเพชรบริมาตรฐาน
เอกเกือบไปแล้ว
ยาวๆหน่อย
คุณเนี่ยไปเห็นแล้วครับคุณ ด่างคุณ
ปลา
ขาวๆอยู่
ใส่อ้อมไม่บุญบ่
นี่เราตัวนึง ต้นไม้ เห็นแล้ว
อ๋อ ถึงแล้วครับอยู่ข้างต้นไม้ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าตัวสำเร็จ
น้ำรวงนะตรงนั้นยังมีอีกนะ มันไม่ได้ลอยขึ้นนะ
โอ้พุ่นนะครับองลงอยู่ครับปลาตองครับผม
ปลาตองนี่ปลาตองครับนี่
ปลาตองปลาตองครับผม
เดี๋ยวตอนนี้ยังพันตองครับต้องได้อีก2ตัวครับนี่ โอ้ได้แล้วมันขึ้นตัวหนึ่ง
ได้แล้ว
แต่
สองตัว
ได้แล้วยังไม่ตองครับผม
ครับต้องอีกตัวหนึ่งกันตัวหนึ่งตองครับ ปลาตองนี่ต้อง3ตัวขึ้นนะครับ
แม่นต้องตอง3
ตองสาม กินเรียบ
ถ้าสดๆทั้งสี่นะครับลาบพี่น้องเอ้ยลาบเหนียว ว่าเพื่อนว่าลาบเหนียวก็ต้อง
ลาบแซ่บเลย
ทั้งอุบลนะครับ
เอ้ย
ทั้งอุบลทั้งศรีเกษทั้งบุรีรัมย์ ลาบเหนียว
ลาบแซ่บเลยลาบปลาตอง
คิดว่าได้สั่งอีพอนะครับ เฮ็ดแซ่บ
มันฟัง
โอ้นั่นก็ปลาตองอะนะ น่ะ
ไม่ตู้วะ
อยู่เหนือน้ำเลย
ลอยลงนี่นะ
นี่เด็กอีกตัวหนึ่งนี่
เด้
ข้างต้นไม้
ว่า
สองตัวที่มึง
อ้าวสรุปก็ได้แล้วเลย
ได้ยัง เดี๋ยวแกะก่อน
โอ้โหโอ้โห
ได้แล้วครับผม4 แต้ม ระวังมันโดดออกนะ
นับแต้มเลยครับ
4 แต้มแล้วครับผม
ตรงนี้ก็สิเป็นหาแต้มนะครับก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตามทฤษฎีที่ผมเคยหามา มันติดตอดมืออยู่ผมว่าอยู่ใกล้นี่แหละไม่มีอีกตัวหนึ่งครับ
เอาไว้
ต่อนะ โอ้นี่ดีพี่น้องอีนี่อ่ะโอ้
โอ
มือทฤษฎีเด้อพี่น้อง จนมุนปุ้ยเอา
โอ้
ปลาอย่างเงี้ยเนี่ย
ตัวนี้ปลาตะเพียนครับ
เราเพี้ยนพี่น้อง ไม่ใช่ ปลาลาบ
แต่ปลาลาบ
ปาราปารา
ตัวนี้
อุ่นครับตัวยังอยู่ลอยลงอยู่
ปา
บังที่ทอดกับเสียบเลยครับ
บ่
ต้องบังที่ไม่ให้มันกลางนี่
เบิ่งไอ้สาวจันที่ฟ้าเห็นยังกินครับผมวันนี้กลับค่ำหมดแล้วครับ วันนี้ไปเงี้ยไข่มดแดงอีกเนาะ
อ่ะเทปมา
เดี๋ยวมาจะตะกร้ามาด้านนู้นด้านนู้น
ผมอ้อมกัน
อ้อมด้านนู้นเลยอ้อมเลย อ้อมไม้เหรอเมื่อกี้
อ้อม
มอง
เสือก
มองกัน
ไม่มองอีกบ่
ครับ นี่แหละครับ
ซูลิม
หาอยู่หากิน
ข้ามกัน
ชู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 
ธรรมชาติให้ชีวิต
ย่านโทรศัพท์ให้ชีวิตน้ำอยู่นี่
อ้าวคือปลากระบอกตัว
โอ้ยอีปลาครับ
อันนี้
ตะเพียนครับผม
บ่เมียน
ปลากระโปก
ฮะ
นี่ปลาอย่างคือปลากระบอกตัว มันคือโตคือปลากระบอก
โอ้ปลา เนี่ยก็ละ
นั่นจัน
เปลือนจันทร์ครับผม ปลานวลจันทร์ ตรงใจสีเมียไข่ครับ สีเมียไข่ผม
แต่ตัวนี้มันบ่ไข่หรอก
ซุ้มนี่ปิ้งไม่ได้หรอกครับผม ก้างไหล โอ้ เอามาเทียบ กล้ามา จะหล่น มันจะเหี่ย เอาครับได้แต้มแล้วเทียบ
หก
6 แต้มแล้วพี่น้อง
เหมือนเดิม เมื่อคืนก็ได้หกนี่ก็ได้หก
เฮ้ยไม่ได้6หรอก หมดแล้วเหรอเนี่ย จบแล้ว
เอาห้อยหลุดเลย นี่ ห้อยหลุดเลยนี่
ฟันกันยังไงนะ
ฝันมันพันมันหลุด
ถ้าตัวใหญ่ไม่ค่อยอยู่นะครับ
ต้องใส่อ่อมปลาแบบนี้ โอ้เหยียบหอยก็
เอ้าเหยียบหอย
ดำ
กูดำไม่ได้ที่ โอ้
ขาวขาวอย่างเดียวใช่ไหมไม่
เดี๋ยว
ดำไม่ได้
เดี๋ยว
นี่โปรตีนยีบขึ้น
โอ้ยใหญ่พอเลย
ฮะ
ใหญ่
อยู่ไหน
เดี๋ยวคุยชีพขึ้นแล้ว
ฮะ
โอ้ยนี่นั่นไง ปักไงกันนั่นน่ะ เดี๋ยว
หยิบได้อีกแล้ว
เดี๋ยว
พลัง
นี่นั่นไง
ขนส่ง
ไอ้เดี๋ยวนะ
พลังตีนขนส่ง
มันอยู่ไสวะ สุนตัดเลยเดี๋ยวงั้น หาย
หายมันไปไว้มันไปน้ำน้ำ เรื่องไปน้ำน้ำเลย
มันดีเด้ เออ โอ้ยบาดปวดกินข่อยบาดนี่
คีบถึงปากมันน่ะ
เออ
ไล่ก่อนแม่ยังคีบเลย
ห้ามเลย เสียบเจ้าเลย ช่วยเสียบเลยวะ เดี๋ยวปวดกินนี่คีบ เอาหอยครับพี่น้อง
สวัสดีครับจานแดงเอาโอ้ยรูปตัวนี้
เอาเดี๋ยว โอ้ยบาดตีนพี่น้องเลย โอ้ตีนคีบหอยครับมุดไปได้
คีบติดปากมันละ
หอยไหลครับผมนี่จะมาอยู่น้ำลึกเด้อ เดี๋ยวไปเช็คแผลทั้งโคกครับผม เช็คแล้วโอ้ย ที่ได้ขึ้นแล้วครับ
ชักเร
ได้ปลาตองตัวนึง ปลา อีสบ อะไรเพี้ยนนะครับ
ได้หรือเปล่าแค่นั้นน่ะ
เป็น6 ตัว
เฮ้ย
โดดออกซะป่า นี่หอย น่ะ
หน่อยแท้
เอารถ บ่มีเลย
หอยบาท
บอกแล้วว่าจะเล่นกับหอย
บาดหัวแม่ตีนเลยเฮีย เอ้ย
มีหอย
หอยมี ไม่ฉีกครับผม
โอ้โโว้โว้มันโดด
ครับสำหรับคลิปนี้ ทำมาหากินนะครับผม กับไอเพชรสหรัฐโอเวอร์แมน <laughs> กับวัฒนาตาจงเออ
วัฒนาตะจงครับผม
ครับบักอ้วนเนาะเสียอ้วนเอาไป
ครับ
ไหนได้ตัวไหน นี่ครับยอดเท่าใดเนาะ
เช้านี้เช้านี้
ก็ไปรวมนี่เศร้านี่นี่
หก
รวมกับเมื่อคืนนี่ก็ โอ้ ถึง20ตัวอยู่มั้ง
น่าจะ
น่าจะถึงเนาะ
ที่แรกก็ได้เยอะ
เยอะได้เยอะอยู่
10 14
คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม